ก่อนนะครับทุกคนผมเนี่ยนะครับไม่ได้มาสุ่มธรรมดานะครับแต่ผมบอกไว้เลยนะครับว่าการสุ่มของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเสี่ยงชีวิตมากๆเลยนะครับผมคือจะ act อะไรอ่ะไม่เข้าใจอ่ะเหมือนสวยอ่ะเออคือจะ act อะไรก็ไม่ได้สวยนะโทษทีนะโอ้โหเหมือนเหมือนหน้าเหมือนตีนเราเราเลยอ่ะเราไม่เข้าใจเลยว่าทำไมหน้าหน้าเธอถึงเหมือนตีนเราอ่ะ อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนและในวันนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับผมก็จะมาสุ่มผลนะครับทั้งหมดสิบรหัสนะครับทุกคนแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวก่อนนะครับทุกคนผมเนี่ยนะครับไม่ได้มาสุ่มธรรมดานะครับแต่ผมบอกไว้เลยนะครับว่าการสุ่มของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเสี่ยงชีวิตมากๆเลยนะครับผมคือตอนนี้นะฮะเป็นเวลาอยู่ประมาณห้าโมงนะครับคือแฟนผมเนี่ยยังไม่เลิกฝึกงานนะครับเพราะกลับประมาณห้าครึ่งหกโมงอะไรประมาณเนี้ยนะฮะเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับผมจะทำการนะฮะเฟซเนี่ยทุกคนไปด่านะครับผมเออไปไปด่าเลยนะครับก่อนสุ่มผลนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าถ้าผมด่าแฟนผมก่อนสุ่มผลเนี่ยดวงผมจะดีหรือเปล่านะครับแล้วเย็นนี้นะผมจะขิดหรือเปล่าทุกคนก็ก็ก็รอรับชมนะครับเออถ้าถ้าหลังจากคลิปนี้ไปผมไม่ลงคลิปทุกคนก็น่าจะรู้กันนะครับว่าผมเป็นไรนะ <laughs> ช่วงนี้นะค่อนข้างที่จะแบบว่าล่อตีนเมียหน่อยนะครับก็พอดีว่าแบบหมั่นไส้อะหมั่นไส้คือจะ act อะไรก็ไม่รู้ว่าแต่ละวันน่ะก็ไม่เข้าใจหรอกโอเคครับทุกคนก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าผมโดนกระทืบมาทุกคนก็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 มาเยี่ยมกันที่โรงพยาบาลด้วยนะเออโอเคไหมเออ <laughs> ถ้าผมโดนกระทืบนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมเลยดีกว่านะโอเคครับไปเลย let's go ดีทุกคนมาถึงอย่างแรกเนี่ยครับโซหัวใจกวนส้นตีนไปก่อนหนึ่งทีนะอุ้ยตอนนี้กำลัง on อยู่ด้วยนะครับโอ้ my god ไม่รู้ว่าตอนพักหรือเปล่านะอ่านแล้ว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 เย็ดเคโคตรเสี่ยงชีวิตอ่ะนี่นะครับเราพิมพ์ไปถ่ายรูปมาให้ดูหน่อยนะฮะเออถ่ายรูปมาให้ดูหน่อยนะฮะเดี๋ยวดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะโอเคทุกคนเฮ้ยอยากด่าแต่ว่ามันคันปากนะครับพอด่าเสร็จเดี๋ยวเราอ้างว่าเป็นคอนเทนต์นะฮะ <laughs> เออจะด่าให้มันปากเลยทีเดียวไหนทุกคนใครอยู่ทีมผมพ่อบ้านใจกล้านะครับเออใครเป็นพ่อบ้านใจกล้าบวกหนึ่งมาใต้เม้นต์นะฮะนี่นะครับทุกคนตอนนี้นะก็ได้ส่งรูปมาแล้วนะครับผมเออสวยปะ <laughs> กูอย่างชอบสวยเยอะโอ้โห เดี๋ยวเราพิมพ์ไปนะครับเอ้ยเราพูดนะโอเคเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะพูดในโทรศัพท์นะครับเออแบบว่าส่งคลิปเสียงไปโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตอัดก่อนนะ คือจะ act อะไรอ่ะไม่เข้าใจอ่ะเหมือนสวยอ่ะเออคือจะ act อะไรก็ไม่ได้สวยนะโทษทีนะโอ้โหเหมือนเหมือนหน้าเหมือนตีนเราเราเลยอ่ะเราไม่เข้าใจเลยว่าทำไมหน้าหน้าเธอถึงเหมือนตีนเราอ่ะเออก็ไม่ได้สวยนะคือจะมา act อะไรจะเอาแมสองแมสออกทำไมครับปิดแมสไปเออก็ก็ไม่ได้เท่ก็ไม่ได้สวยแล้วจะ act ทำไมฮะหึเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนตีหรอกบอกไว้แค่นี้แหละหึสะทุน โอ้โหด่าไปโคตรแรงด่าไปโคตรแรงทุกคนด่าไปโคตรแรงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะว่าวันนี้จะตอบว่าอะไรนะเดี๋ยวทุกคนฟังเสียงเรานะครับดู
ทีนะโอ้โหเหมือนเหมือนหน้าเหมือนตีนเราเราเลยอ่ะเราไม่เข้าใจเลยว่าทำไมหน้าหน้าเธอถึงเหมือนตีนเราอ่ะเออก็ไม่ได้สวยนะคือ
เออ เออ ทุกคน เอาแล้วกูเอาแล้วกูเฮ้ยทุกคนส่งข้อความเสียงกลับมาแบบฟังก่อนฟังก่อนนะ
ไว้หน้ามึงก็เหมือนเล็บขบหมากูไอ้อีอีมึงให้กูถ่ายรูปโง่เหมือนมึงหล่อมาก
เออ กระบือดีนะทุกคนไปเราไปสุ่มผลโอเคครับทุกคนเราเข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผมโอเคไปเรามาสุ่มผลดีกว่านะ <laughs> บอกเลยนะครับทุกคนเย็นนี้เนี่ยผมไม่น่าจะรอดนะเออทุกคนครับตื่นเต้นมาคลิปเนี่ยแม่งทุกคนโคตรเสี่ยงชีวิตอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มเลยดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะหุยดาดาเมียแล้วผมก็ดีใจแล้วครับทุกคนภูมิใจและชีวิตนี้นะนอนตายตาหลับแล้วนะผมโอเคเริ่มสุ่มไปเลยทุกคนสาม สอง หนึ่ง let's go เปิดประเดิมปุ๊บโอ้โหผลแซนนะครับทุกคนเออเปิดมาเป็นผลโรเกียเลยนะฮะเอาเรื่องนะเปิดมาเอาเป็นผลโลเกียเลยนะเนี่ยนะครับเอาว่ะผมว่าเดี๋ยวอีกเก้าผลที่เหลือเนี่ยทุกคนน่าจะเป็นผลดีนะครับโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับก็ไปรหัสต่อไปกันดีกว่าทุกคนนะโอเคไหมเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันอีกรหัสครับทุกคนไป let's go เดี๋ยวทุกคนระวังเปลี่ยนรหัสผมออกมาด้ามเฟซมึงกับควายโง่อยู่ดีบันไดบ้าอ้าวหายบ้าอ่านสิบคนก็ไปเจอกูแน่แก่โอ้อีแก้วไอ้เถ่าเอ้ยทุกคนครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันทุกคนรหัสต่อไปครับแต่ตอนนี้กูลุ้นโดนส้นตีนเมียตอนเย็นอยู่นะเนี่ยโอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงรหัสแรกแล้วนะครับผมหลังจากด่าคุณแฟนไปนะครับผมคือไม่ได้สวยไม่ได้เท่ก็ก็ไม่ต้องแอคกันเนาะเออมาทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะฮะโอเคครับผมขึ้นมาจัดไปผม step ที่หนึ่งนะครับสุ่มไปเลยอย่าไปกลัวจะไป let's go โอ้โหผล smoke มาผลแรกนะครับโอเคทุกคนเราไปดูผลต่อไปเลยดีกว่าโอ้ยผล smoke โอ้ยเห็นแล้วท้อว่าทุกคนผล smoke motherfucker นะครับโอเคช่างมันนะเดี๋ยวเราไปรหัสต่อไปกันดีกว่าครับผมโอเคทุกคนครับมารหัสที่สองนะฮะไปสุ่มกันเลยแบบรอๆเท่ๆนะครับจัดไปเลยนะฮะมีหูกระต่ายด้วยตัวนี้น่าจะนำโชคน่าดูจะไป random fruit buy ไปเลย
ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux ผมขอแนะนำร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการกดผลปีศาจและ game pass ใน map Bloxfruits และ King Legacy และมีบริการกดเพชรใน All Star และยังมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และยังมีกด game pass ใน map อื่นๆอีกมากมาย และยังรับฟาร์มของต่างๆใน Bloxfruits อีกด้วยแถมยังมีบริการ Roblox code อีกนะโอ้โหแต่ถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปสามารถไปเติมกันได้เนอะแนะนำเลยนะครับ Crystal Shop อย่าลืมใช้บริการกันเยอะๆเนอะสนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมสุดเจ๋งและครบวงจรจัดส่งฟรีทั่วประเทศประกอบไวหายห่วงมีแอดมินคอยให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมถ้าคุณชอบคอมเราคือเพื่อนกัน
เข้าเรียบร้อยปุ๊บอุ้ยผล dark มาว่ะทุกคนเฮ้ยเอาว่าอันนี้จะเป็นรหัสที่สามสิไม่ใช่รหัสที่สองนะครับผมเออเอาว่าผล dark ว่ะทุกคนครับยังเอาว่านี่นะโอเควางไว้ตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมมันคือเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะอุ้ยผลของการด่าเมียนี่มันดีขนาดนี้เลยอุ้ยเดี๋ยวผมด่าเยอะๆโอเคทุกคนไปรหัสต่อไปกันดีกว่าครับโอเคทุกคนครับเรามาถึงรหัสที่สี่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคโดดขึ้นไปด้านบนนะครับผมอ่าทำการสุ่มเลยบอกเลยนะครับทุกคนเราจะไม่มีการรีรอนะฮะหลังจากด่าเมียเราต้องรีบสุ่มนะครับเดี๋ยวพอดีเดี๋ยวมนต์ขลังมันหายเนี่ยโอ้โหผล Falcon นะครับตอนแรกเห็นชื่อยาวๆเนี่ยนึกว่าจะ Phoenix มาซะแล้วเนี่ยแต่ Falcon มาโอ้โหเป็นเศร้ามาทำไม Falcon เอา Phoenix มาให้ค่าไม่อยากได้ Falcon นะครับผลกระโหลกกระราปลากระป๋องโอ้ อะไรวะรหัสที่สี่ดวงเกลือขนาดนี้เลยลือโอ้เจ้าบอกเลยนะว่าไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วนะฮะรหัสนี้นะฮะโอเคทุกคนไปต่อเลยครับโอเคครับตอนนี้มาอยู่กันในรหัสที่ห้าเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราเนี่ยไปสุ่มผลกันเลยมาแล้วจ้ารหัสที่ห้านะนายจ๋าขอผลดีๆนะเออเราอุตส่าห์เสี่ยงชีวิตด่าเมียนะลุงผมขอผลดีๆนะผลไม่ดีนี่ผมมีโมโหนะผมย้ายผมมีน้ำโหนะลุงจะไปครับผมบทสปินโอ้โห แม่งไม่คุ้มกับการด่าเมียเลยว่าโอ้กูจะตายฟรีเอานะเนี่ยโอ้โหอย่าอย่าให้ผมตายฟรีดิลุงเออต้องต้องให้ผลผมดีๆอ่ะเข้าใจปะลาต่อไปให้แก้ตัวนะลุงนะโอเคไหมไอ้ลุงหนวดถ้าให้ผลผมไม่ดีเนี่ยผมกระทืบลุงจริงนะไม่ได้ขู่นะมันคือเรื่องจริง โอเคทุกคนไปต่อไปเลยครับโอเคครับตอนนี้อยู่ที่รหัสที่หกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะจัดมาเลยลุงเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะอย่าให้ผมได้มีน้ำหูนะครับจัดไปกับผลดีๆนี่ฮะหลังจากด่าเมียไป let's go ผลไอทุกคนครับเออมันก็มันก็มันก็ได้แบบได้แบบไม่ได้ทุกคนครับเออผลมันก็เป็นผลโลเกียนะสำหรับเวลแรกๆเนี่ยฟาร์มดีนะฮะแต่ว่าพูดถึงเนี่ยนะครับถ้าแบบไปหลังๆก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับพวกโลเกียแรกๆเนี่ยดีนะโอเคก็ก็ให้อภัยได้อยู่นะครับยังให้ผลน้ำแข็งมานะขอละ part นี้บอมอย่าออกเลยนะครับบอลกับสไปซ์เนี่ยสองผลนี้อย่ามาเลยนะถือว่าดิวขอนะครับเออโอเคไปทุกคนไปผลต่อไปเลยเอ้ยไปรหัสต่อไปเลยดีกว่าโอเคครับทุกคนเรามาถึงรหัสที่เจ็ดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเราไปต่อกันเลยนะครับแบบไม่เรรอจัดไปครับผมสุ่มผลแบบอีโก้จะไปเรียบร้อยบายปุ๊บผล rubber นะครับทุกคนผลยางมาว่ะเออผลพระเอกนะครับแต่ว่าในเรื่องเนี่ยไม่ใช่ในเรื่องสิเออถูกแล้วในเรื่องโคตรโหดนะบอกเลยใน Bloxfruits โคตรจะกากกูไม่อยากจะได้มาเลยเนี่ยเออบอกเลยทุกคนแม่งกากจริงนะครับเออในเกมเนี้ยผมยังไม่เห็นมันโหดหรือว่าในอนาคตก็อาจจะมีเกียร์สี่เออจะเป็นผลแรก็ได้ใครจะไปรู้นะครับแต่นั้นเรื่องของอนาคตในตอนนี้คือแม่งกากนะครับทุกคนโอเคทุกคนครับเรามาถึงรหัสที่แปดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคจัดไปเลยนะครับมาสุ่มต่อกันแบบไม่รีรอไม่รอรีจัดไปครับผมกดไปเลย bye เรียบร้อยอุ้ยผล quake โอ้โห มาวะมาวะทุกคนผล quake วะพลังดาบเมีย motherfucker เนี่ยครับโอ้ยมาแล้วผลดีมาแล้วนะฮะโอ้โห บอกเลยว่าพาได้ได้ชื่นใจนะครับชื่นใจทั้งกายและใจนะครับชื่นใจมากๆนะครับทั้งกายก็คือได้ผลดีทั้งใจคือกูได้ด่าเมียบอกเลยกูโคตรภูมิใจในตัวกูเนี่ยครับทุกคนถ้าหลังจากลงคลิปนี้นี่ครับที่แล้วก็ผมไม่ได้ลงอีกก็ทุกคนจงรับรู้ไว้นะครับกูโดนกระทืบครับเข้าโรงพยาบาลเออโอเคมาถึงรหัสที่เก้ากันแล้วโอ้โหผลมังกรจะไม่ออกให้หน่อยเหรอนี่รวมๆเนี่ยในคลิปที่ผมทำสุ่มผลเนี่ยนะครับสุ่มไปเป็นร้อยกว่าผลแล้วนะมังกรยังไม่ออกเลยออกออกมาแค่รอบเดียวนะครับอันนั้นมันไม่ได้เป็นแบบคอนเทนต์แนวนี้นะอันนั้นแบบว่าสุ่มไปแบบ มั่วๆนะครับได้เฉยนะโอเคเราก็สุ่มไปเลยนะ Falcon ไปอีกแล้วกูบอกกูขอ Phoenix กูไม่เอา Falcon น้องโอ้ยเกมแม่งไม่ค่อยดีเลยอู้ไปทุกคนผลต่อไปว่ามันให้ Falcon ผมแล้วผมโมโหแล้วว่าเฮ้ยล่าสุดท้ายนะครับจัดไปโอเคเรามาถึงล่าสุดท้ายกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมทุกท่านนะเออเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าดวงเราจะดีหรือเปล่านะฮะจัดไปเลยรหัสสุดท้ายนะครับโอเคเริ่มสุ่มไปเลยนะสวัสดีครับขอผลดีๆนะในเฉือผลสุดท้ายแล้วจะไปสุ่มไปเลยปึ๊บผล Sand โอ้โห Sand ออกอีกแล้วเนี่ยอันแรกก็ Sand อะไรวะเนี่ยดวง motherfucker ไม่ดีเลยนะครับโอเคทิ้งไปนะครับโอ้ยผมบอกเลยนะฮะโอ้ยคุ้มไหมก็ได้ Quake มาก็ก็ก็คุ้มนะผลลักแบบลักล้านนะเออผลลักล้านนะทุกคนดวงโคตรเอาอ่ะนะครับโอเคทุกคนก็คลิปนี้เนี่ยนะครับก็มีประมาณนี้นะถ้าใครชอบฝากไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนนะเออเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับเออ
ไอเดล
ฮะ
มึงด่าอะไรกู
อะไรโอ้
มึงเก่งเหรอในแชทอะ
เออ
หื
โอ้กลับมาตอนไหนอะ
หื
กลับมาตอนไหน
หืกูเดินกลับมาไง
เอออ่ะแล้วทำไมแม่เขาไปรับอ่ะ
ก็มึงไม่ตอบแชทกูอะมึงจะให้กูกลับยังไง กูก็ต้องนั่งบินกลับมาแล้วกูก็เดินลงมาจากหน้าบ้าน
อ่ะ
มึงมึงมึงเก่งเหรอในแชทอะเก่งเหรอ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เก่งเหรอ
โอ้ยโอ้ยเปล่าครับเขาทำคอนเทนต์
อ้าว <laughs> คอนเทนต์เหรอมึงก็ด่า
โอ้ย อ่าทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบาย